แต่งขันหาที่มาขอขมาหลาน
<laughs> ผู้ใดเอาขันให้ฉันนี่
อันนี้เป็นความประสงค์ของงานลำ
เอ
อ๋อ
อครับครับ
ค่ะ
เอามือนี่ เป็นมือครบรอบ1 ปีที่อีหลาได้เข้าสู่อ้อมกอดของบ้านหมอลำเสียงวิหคนะครับกะถือเอา
ก็ดีแล้ว อย่างนั้นแหละ
จะเล่นหลงเรื่องนะลูก พ่อดีใจดีใจที่ได้ลูกว่าเป็นลูก ที่พ่อขอให้ อีหลา มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแต่คนฮักคนเมตตาได้ลูกเด้อ ขอให้เป็นคนดีของย่า ของปู่ ของพ่อของแม่ แล้วก็ พ่อว่าได้ต้องการอิหยัง นำลูกดอก พ่อต้องการแค่ ความกตัญญูรู้คุณ พ่อตั้งใจว่ามื้อนี้ พ่อตั้งใจว่ามื้อนี้พ่อสิไปหาซื้อของขวัญให้แต่ว่าพ่อยาก ธุระ พ่อมีภาระ หลายอย่าง พ่อก็เสียใจอยู่ว่า แต่พ่อบ่ได้ลืมพ่อบ่ได้ลืมมื้อที่มันสำคัญนะลูกเด้อ ขอให้อีหลาเจริญเจริญ อยู่นำอีพ่อไป จนเติบโตมา พ่อก็ ต่อไปก็มีตั้งแต่สิเฒ่าไปหน้าละอีหลาก็สิเป็นผู้ใหญ่ไปหน้า อันใดที่ดีๆก็เบิ่งเอาเด้อลูกเด้ออันไหนบ่ดีก็บ่ต้องเบิ่งเอา
เอา คุณย่าจะเป็นคนมอบ
จ้า สั่นละลูก เด้อให้เจริญรุ่งเรืองให้เฮงปังๆเด้อลูกเด้อ พาลูก เอาว่า เอา
อยากขอให้หนูเจริญเจริญเด้อลูกเด้อคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้หนู โด่งดังมีชื่อเสียง อย่าบ่มีหยังให้นอกจากโอกาสให้หนูได้ โด่งดัง ให้คนได้รู้จักทั่วโลก ให้หนูได้มีเงินมีทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง ครอบครัวเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า แล้วก็นำพาให้หนูได้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูก นะ อันนี้จาก มามีหรือจากใคร นี้เป็นเค้ก ครบรอบ1 ปี นะคะ ที่หนูอยู่บ้านเสียงวิหค เอาอันนี้ไฟผูกแขนหลาน ใครยังไม่ได้ครับ มีใครยังไม่ได้ไหม ยาหอยได้แล้วนะ ให้ยาผูกก้อน
เรื่องไปหนาได้ลูกเด้อ อีหลาคิดอันใดปรารถนาอันใดก็ให้ได้ ดังอีหลาคิด <laughs> ให้พาเสียงวิหคไปให้โด่งให้ดังเด้อลูกเด้อ ให้ลูกบุญลูกคุณของพ่อของย่าลูกสุขคุณ
ให้อีหลาเป็น เด็กดีของทุกๆคนเป็น ดวงใจของพ่อพาพ่อเจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อให้มีแฟนเพลงแฟนคลับหลายๆอีแม่ย่าฮักหลายๆลูก
เด้อ